ที่ตรงนี้เป็นหินทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย เป็นทางรถวิ่งนะคะ เป็นทางน้ำไหลด้วยนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ใช่หน้าฝนก็เลยไม่มีน้ำเลย เนี่ยไหลไปยันนี่เลยค่ะ ไหลรอบฟาร์มเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีน้ำเยอะนะ แคนการูจิงโจ้อ่ะเขาจะมานั่งต้องมองแต้งแม่งอยู่แถวๆนี้ค่ะ ก็ประมาณ 800 กิโลไม่ถึงกิโล <laughs> ประมาณ 800 เมตร ไม่ถึงกิโล แต่ก็ชอบเดินนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงแล้วนะคะ 9 โมงแล้ว อากาศกำลังดีค่ะ วันนี้ 13 องศา บักกี้มาแล้วค่ะ น่าจะเป็นน้องเขย อ๋อ ปีเตอร์ด้วย <laughs> รถคันนี้น่ารักดีอ่ะ บักกี้ รถใช้งานในฟาร์ม
I'm starving.
อ๋อ you starving.
I don't have enough breakfast.
โอ้ข้าวผัดจานหนึ่งเอาไม่อยู่นะคะ
Wife not make enough breakfast.
โอ้เหรอ Come on นู่นนะคะ ก็ไปทำรั้วไฟฟ้ากันอยู่นู่นเนาะ ไหนอะนะเห็นรถจอดอยู่นั่นนะ สายจะได้ทำหน้าที่เป็นพี่ เป็นผู้เปิดประตูแล้ว แหมรีบสั่งเลยนะ <laughs> โอเค โอ้นะ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา โอเค พ่อจอดรถรอ I can, don't worry.
Double gate there.
Double gate here?
Yeah.
You want to make that wider?
Yeah.
Okay, I thought you were...
What do you get and lift back a motorbike? You're supposed to be walking. Exercise.
Where we go? Okay. That. <laughs> Don't run away from me. Oh. Don't run away. How are you? Boo. Hello. How are you?
Matt.
Matt?
Matt.
Matt. How are you? Matt.
Yeah, curly face.
Ah. Good boy. Good boy, Matt. Ooh. Huh? Can you smile? Smile. Oh, lovely boy. Handsome boy. Well done. Good smile. ลูกเขยลูกชาย เรื่องฟาร์มวัวนี่ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะพ่อรู้คนเดียวอะค่ะ เรื่องการเงินเรื่องการขายวัว ซื้อวัวซื้อรถอะไรพวกนี้พ่อเขาจัดการของเขาเองหมดเลยค่ะ คือเขาทำของเขาคนเดียวนะคะ คือเขาทำถ้าเกิดว่าเขาต้องการให้เราช่วยเราก็จะบอก บางทีเราก็เวลาเห็นเขาไปทำงานเราก็ต้องตามไปดูว่าพ่อเขาทำอะไร คือเขาไปไหนเขาไม่บอกเขาทำอะไรเขาก็ไม่บอกนะคะ เว้นแต่เราถามว่าให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีลูกน้องของเขา แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดยาวอะค่ะ เขาก็ไม่มีคนช่วย และพอดีว่าพวกเราเนี่ย ก็ไม่มีงานนะคะ ก็มา จริงๆก็ไม่ได้มีคนงานอะไรเยอะแยะนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังอะ มีรถ มอเตอร์ไซค์ดูฟาร์มนะเป็น20กว่าคันเลย ตอนนี้ ขายไปหมดแล้วนะคะ มอเตอร์ไซค์ ก็มีแต่ buggy 3-4 คันเท่านั้นเองอะค่ะ เขากำลังไปทำงานที่ฟาร์มนะคะพี่ธนัทไม่ได้ตามไปนะ ฝนมันจะตกไง ก็อยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นทางวัวเดินขึ้น วัวทุกตัวไม่อยากขึ้นทางนี้นะคะ ไม่บอกนะว่าทางอะไร Hello everybody โอ้ย ดูเจ้าแม็กซ์สิล่ะ ตอนนี้ที่ฟาร์มเขากำลังซ่อมรั้วไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตั้งเสาใหม่นะคะ อันเก่านี่โอนเอียงไปแล้วนะคะ วิธีทำให้เสาแน่นแล้วก็ตรงเนี่ย เขาจะขุดหลุมและลงเสาอย่างเดียวไม่พอนะคะ เขาจะใส่ปูนซีเมนต์ลงไปด้วยเป็นปูนผงอะค่ะ แล้วก็เทน้ำตามลงไปอีกที เพื่อให้เสาแน่นนั่นเองค่ะ <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะแนวรั้วเขาจะตรงแบบนี้เลย เสาทุกต้นก็ต้องแข็งแรงอะค่ะ เพราะว่าเขายึดรั้วไฟฟ้าไว้อะเนาะ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหล่อด้วยปูนซีเมนต์แบบนี้ทุกต้นเลยเหมือนกันนะคะ หลังจากที่เขาทำงานกันเสร็จแล้ว แฟนพี่ธนัทเขาก็จะมาเปิดแบบนี้ค่ะ คือเปิดกระแสไฟเพื่อใช้งานต่อไปนั่นเองค่ะ ตอนนี้พ่อก็มาจัดคอกอีกครั้งหนึ่งนะคะวัวนี่ยืนมองเลยจะนอนสักหน่อยไม่ได้นอน <laughs> ขำๆฮาๆกันไปนะคะ บรรยากาศในฟาร์มวัวในช่วงนี้ค่ะ พี่ธนัทเอามาแชร์เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเรื่องราวในฟาร์มวัวค่ะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ